ความหมายของคำว่า การละเล่นของไทย การละเล่นของไทยหมายถึง การเล่นดั้งเดิมของเด็กและผู้ใหญ่ เพื่อความบันเทิงใจ ทั้งที่เป็นการเล่นที่มีกติกา หรือไม่มีกติกา ไม่มีบทร้องประกอบ หรือมีบทร้องประกอบให้จังหวะ บางทีก็มีท่าเต้น ท่ารำประกอบเพื่อให้งดงาม และสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งผู้เล่นและผู้ชมมีส่วนร่วมสนุก ไม่ครอบคลุมไปถึงการละเล่นที่เป็นการแสดงให้ชม โดยแยกผู้เล่นและผู้ดูออกจากกัน ด้วยการจำกัดเขตผู้ดู หรือการสร้างเวทีสำหรับผู้เล่น เป็นต้นค่ะ ประเภทของการละเล่น เนื่องจากการละเล่นของไทยเรานั้นมีมากมายจนนึกไม่ถึงค่ะ กรมพลศึกษารวบรวมไว้ได้ถึง 1,200 ชนิด แต่พอจะแบ่งคร่าวๆได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ การละเล่นกลางแจ้ง และการละเล่นในร่มค่ะ แต่ในแต่ละประเภทก็ยังแบ่งย่อยอีก เป็นการละเล่นที่มีบทร้องประกอบ กับไม่มีบทร้องประกอบค่ะ คุณค่าของการละเล่นไทย การละเล่นของไทยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพื้นบ้าน เท่าๆกันกับเป็นการสะท้อนวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อของคนในท้องถิ่นนั้นๆ มาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันค่ะ และเนื่องจากเป็นการเล่น ซึ่งผู้ใหญ่บางท่านบางคนอาจไม่เห็นคุณค่า นอกจากเห็นว่าเป็นเพียงความสนุกสนานของเด็กๆ หนำซ้ำการละเล่นบางอย่าง ยังเห็นว่าเป็นอันตราย และเป็นการบ่มเพาะนิสัยการพนันอีก เช่น ทอยกอง ทว่าหากจะมองวิเคราะห์กันอย่างจริงจังแล้ว คุณค่าของการละเล่นของไทยเรานั้นนับมีอเนกอนันต์ ดังจะว่าไปตามหัวข้อต่อไปนี้ ประโยชน์ทางกาย ฝึกความสังเกต ไหวพริบ และการใช้เชาวน์ปัญญา ฝึกวินัยและการเคารพต่อกติกา ฝึกความอดทน ฝึกความสามัคคีในคณะ ฝึกความซื่อสัตย์ ฝึกความรับผิดชอบค่ะ หลายๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เด็กแต่ละภาคเล่นเหมือนกันหรือไม่ วันนี้กลุ่มของเราจะมาให้คำตอบค่ะ เนื่องจากในแต่ละภาคมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ทั้งในด้านภาษา วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ สภาพแวดล้อม ทำให้การละเล่นของเด็กแต่ละภาค มีความแตกต่างกันไปบ้างค่ะ ในเรื่องของบทร้องประกอบการละเล่น กติกา และอุปกรณ์การเล่น แต่โดยส่วนรวมแล้ว ลักษณะการเล่นจะคล้ายคลึงกันเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะ วิธีการเล่น 1. แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ได้แก่ฝ่ายยิงสองคน ฝ่ายกวางอย่างน้อยสองคนขึ้นไป 2. เมื่อแบ่งฝ่ายได้แล้ว ให้ผู้ที่เป็นคนยิง ยืนคนละฝั่งหันหน้าเข้าหากัน และผู้ที่เป็นกวางอยู่ระหว่างเส้นที่กำหนดของคนยิงทั้งสองคน 3. ให้ผู้ที่เป็นกวางคอยหลบลูกบอลของคนยิง โดยห้ามให้คนยิงยิงโดนเด็ดขาด 4. ถ้าหากบอลโดนตัวของกวาง กวางก็จะแพ้แล้วออกจากเกม 5. ถ้าหากเหลือกวางตัวสุดท้าย ผู้ยิงสามารถยิงได้เพียง 10 ครั้ง ถ้าหากยิงครบ 10 ครั้งแล้วไม่โดนกวาง คนยิงก็จะแพ้ และกวางทั้งหมดก็จะได้เริ่มเข้ามาเล่นใหม่ 6. ถ้าหากคนยิงชนะ ผู้ที่แพ้หรือกวางสองตัวแรกที่โดนยิง จะเป็นฝ่ายยิงในเกมถัดไปค่ะ คุณค่าที่ได้จากการเล่น ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อขา แขน ฝึกความเร็ว ความคล่องว่องไว ฝึกไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดในยามคับขัน รู้จักควบคุมสติ มีสมาธิ ฝึกการทำงานร่วมกัน และการวางแผนค่ะ